กู้ภัยเผยแผลบนร่าง แตงโมนิดา สงสัยหลังเห็นชุดที่ใส่ไม่น่าทำธุระเบา จากกรณีการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทของนักแสดงสาว แตงโม นิดา ในช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดนั่งมากับเรือสปีดโบ๊ทมีชาย 3 คนหญิง 3 คน และเมื่อมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ตัน สวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีปรากฏว่าแตงโมได้ตกลงจากเรือจมหายไปกับกระแสน้ำเป็นเวลากว่า 39 ชั่วโมง จนในที่สุดพี่ชายของแตงโมเป็นผู้พบร่างน้องสาว และให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยนำร่างน้องสาวขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ ชัดชัยกิตติชัย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาร่วมภารกิจค้นหาร่างของแตงโมนิดา ด้วยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสงสัยไว้อย่างน่าสนใจว่า น้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ เพราะขาขวาโดนใบจักฟันขาลึกมากยาวคืบกว่าครับ น้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำแต่ขาขวาตกน้ำและโดนใบจักฟันขาเลยต้องตกน้ำและหมดสิทธิ์ใช้ขาพยุงตัวเอง ส่วนขาซ้ายก็โดนด้วยเล็กน้อยครับ จากความคิดส่วนตัวผมนะครับ ส่วนอื่นไม่มีบาดแผลครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้เลยครับ เสียใจครับ นอกจากนี้ยังเขียนต่อในคอมเมนต์อีกว่า สภาพชุดใส่ครบไม่ได้ถอดฉี่เลยครับ ใส่ชุดเกาะอกสวมจากบนลงล่างถอดยากครับ ไม่ใช่แล้วครับ ผมว่าต้องมีเหตุอะไรบนเรือทำให้น้องต้องหนี